สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับมลกับสูตรธรรมชาติ ช่วยบำรุงหน้าขาวใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำแถมนะคะ ใครที่มีปัญหาสิว หายภายในชั่วข้ามคืนบอกเลยว่าอย่าปิดหนีกันสูตรธรรมชาติจริงๆ ช่วยทำให้หน้าขาวใส เด็กกว่าอายุจริง
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สูตรครีมธรรมชาติสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะหน้าขาวใสดูเด็กจริงๆค่ะ เตรียมสมุดปากกาพร้อมจดสูตรวัตถุดิบมีแค่2ตัวเป็น 1 ข้าวสารและ 2 นมจืดปริมาณ 200 ml ค่ะ เริ่มขั้นตอนวิธีการทำกันเลย ตักข้าวสารที่เราเตรียมไว้จะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ค่ะ ปริมาณ 4 ช้อนโต๊ะทำการล้างให้สะอาดและทำการใส่โถปั่น ใส่โถปั่นเรียบร้อยและตามด้วยนมจืดปริมาณที่เราเตรียมไว้ 200 ml ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมที่จะปั่น แนะนำให้ปั่นให้ละเอียด แต่ถ้าโถปั่นที่บ้านไหนไม่มีความแข็งแรงหรือปั่นแล้วไม่ละเอียดไม่ต้องเครียดนะคะ ส่วนเวลาที่ใช้มันจะใช้ประมาณ 2 นาที หลังจากที่ปั่นเรียบร้อยแล้วมนก็จะทำการกรองก่อนที่จะนำไปเคี่ยว ใช้กระชอนตาทีๆกรองค่ะจะสังเกตได้เลยว่าข้าวและนมที่มนปั่นจะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งว่าถ้าบ้านไหนปั่นแล้วมีข้าวอยู่ไม่ต้องเครียดค่ะ ใช้แบบนั้นและกรองได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการตั้งไฟอ่อนๆ เน้นว่าตั้งไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเคี่ยว คนไปเรื่อยๆประมาณ 2-3 นาที เมื่อนมและข้าวเริ่มสุก กลิ่นจะหอมมากค่ะ เน้นว่าหอมมากคนที่ทำเท่านั้นจะรู้ สังเกตได้เมื่อคนไปสักพักเป็นเนื้อครีมแบบที่เห็นในคลิปค่ะ เริ่มปิดเตาได้เลย ทำการคนต่อสักครู่นี่นะคะ พอเห็นเป็นเนื้อครีมแบบที่เห็นมนทำการปิดเตาแล้วนะ แต่ยังไม่วางพายค่ะ จะยังคนไปสักพักจนกว่าไอที่เราเห็นหน้าจอนี้หายไป คนไปสักครู่ ครีมจะเริ่มเกาะตัวและเป็นเนื้อครีมมากกว่าที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ ทำการคนไปอีกประมาณ 1-2 นาทีจนกว่าเตาจะเย็น สังเกตจากการทำของเราได้เลย อย่าคนนานจนกระทั่งเป็นแป้งเปียกนะคะ เน้นว่าอย่าคนนานจนเกินไป และหลังจากที่เราทำครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มนก็ทำการใส่กล่องปิดฝาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติใช้ดีจริงและเมื่อเหลือแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นาน 5-7 วันค่ะ ถ้ากล่องดีนะคะ สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานประมาณ 10 วันเลยมนใส่กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของสูตรครีมหน้าขาวใส ซึ่ง หอมมากแม่ สูตรนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำใช้เองแล้วมีการเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนไม่หอม เหมือนตอนที่เราทำใช้ตอนแรกนะคะมนแนะนำให้ ทิ้งแล้วทำใหม่ค่ะ ส่วนเคล็ดลับวิธีการใช้ของมลนะคะ มลก็จะทำการนะ ตักแบ่งใช้ค่ะ เพราะว่าสูตรเนี้ยเวลาที่เราจะใช้มลมีเคล็ดลับอยู่อีกนิดนึงสำหรับมลแต่ถ้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ สามารถที่จะใช้สูตรนี้มาร์กหน้าได้เลยหลังจากที่ล้างหน้า 1 ครั้งนี่นะคะ เวลาใช้ก็จะใช้ประมาณนี้เลย มันตักแบ่งออกมาค่ะ และหลังจากที่ตักแบ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มลเองอ่ะใช้วิตามินซีนี่ วิตซีเซรั่มสูตรเนี้ยอ่อนโยน เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าแพ้ง่ายหน้าติดสารมันใส่ไปประมาณ 5 นี่ประมาณ 5 หยดนะคะ และคนให้เข้ากัน ใช้ทุกครั้งหลังล้างหน้า ใช้ทุกครั้งหลังล้างหน้าเลยนะคะ นี่ใช้ได้ทุกวัน หลังจากที่เราคนวิซีและสูตรนมข้าว เน้นอีกครั้งนะคะ ที่มลใส่วิซีไปเพื่อเพิ่มและทำให้หน้าเราเนี่ยขาวใสเร็วขึ้นมลสำหรับคนที่ไม่มีไม่ต้องเครียด ไม่จำเป็นจะต้องใช้หรือใช้วิตามินซีที่มีอยู่ที่บ้านได้ หรือจะใช้น้ำมันมะพร้าวก็ไม่ว่ากันค่ะ หลังจากที่มลล้างหน้านี้ล้างหน้านี่หน้าสดนะจ๊ะ ล้างแล้วจากเมื่อกี้นี้เปรียบเทียบได้ และหลังจากนั้นมลก็จะใช้สูตรเนี้ยมาร์กลงไปเลยค่ะ ใช้ทุกส่วนเลยนี่ ใส่ลงไปค่ะโอ้ยหยด และทำการใช้นิ้วกลางและนิ้วนางนวดวนได้เลย สูตรนี้จะช่วยขัด และผลัดเซลล์ผิว ใครที่ใช้เครื่องสำอางอยู่เป็นประจำแนะนำให้ใช้สูตรนี้ร่วมได้เลยนะคะ เพราะสูตรนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิว คนที่มีปัญหาฝ้ากระสิวต้นเหตุแห่งสิว มันบอกเลยว่าใช้ครั้งแรกก็รู้เลยว่าหน้าซับเครื่องสำอางได้ดีขึ้น นวดวนไปเลยค่ะ ประมาณ 3-5 นาที นวดไปแบบนี้เลยนะคะ นวดให้ทั่ว พอเรานวดประมาณ 3-5 นาทีเป็นการกระตุ้นผิวหนังให้นี่นะคะ รับครีมและผลัดเซลล์ผิวไปเรียบร้อยแล้ว พักทิ้งไว้อีกประมาณ 5 นาทีแล้วล้างออกค่ะ หลังจากนั้นมลก็จะบำรุงด้วยวิซีอีกรอบและนอนได้เลย สูตรเนี้ยที่มลแนะนำถ้าใครไม่มีวิซีเน้นอีกรอบค่ะ ไม่จำเป็นต้องเครียดใช้ครีมปกติได้เลย เพียงแต่ที่มลใช้และแนะนำเพื่อนๆเพราะดีจริงและเห็นผลชัดเจน มันก็จะทำการนวดแบบล้างออก
ก็ไปล้างค่ะ
อยากแนะนำจริงๆ และย้ำคำเดิมว่าสูตรนี้ดีจริง อยากจะบอกต่อๆค่ะ ส่วนใครที่สนใจวิซีเซรั่มเดือนนี้ค่ะ เดือน 10 โปรพิเศษซื้อ 1 จาก 590 เหลือ 550 ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านแม่ ส่วนใครที่รับตั้งแต่ 2 ขวดขึ้นไปจะเหลือขวดละ 500 2 ขวด 1,000 แถมสบู่หน้าเงา 1 ก้อนค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่เพจสาระดีbyมลหรือจะโทรมาที่เบอร์โทรข้างบน หรือจะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรข้างใต้คลิปนี้เพื่อสั่งซื้อและรับโปรพิเศษได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กับสูตรธรรมชาติที่ใช้แล้วเห็นผลจริงเห็นผลชัดเจนอยากจะบอกต่อๆลาไปก่อนค่ะ